โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะนำโดยแพทย์หญิงประภาภรณ์ ปราชญ์พยนต์แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกรุงเทพกล่าวถึงการเปิดให้บริการโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะสำหรับบุคคลที่หายจากโรค COVID - 19 โดยจะเป็นการออกแบบโปรแกรมการฟื้นฟูสมรรถภาพเฉพาะบุคคล เพื่อให้ตรงกับปัญหาของผู้ป่วย และมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่แล้วก็ปลอดภัย โดยจะมีการตรวจประเมินร่างกายจากทีมแพทย์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะและดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องด้วยทีมกายภาพบำบัดแล้วก็นักกิจกรรมบำบัดตลอดโปรแกรมอีกด้วย
ก็โดยทั่วไปนะคะหลังจากที่ผู้ป่วยหายจากโควิดเนี่ย ผู้ป่วยแต่ละท่านก็อาจจะมีปัญหาที่หลงเหลืออยู่หลังจากที่หายจากโควิดแล้วซึ่งแต่ละคนก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่นอาจจะเกี่ยวข้องกับระบบหายใจระบบหัวใจหรือหลอดเลือดแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อรวมถึงระบบประสาทแล้วก็ระบบสมองซึ่ง โปรแกรมการฟื้นฟูสมรรถภาพการ หลังจากหายจากโควิดเนี่ยเราก็จะ มีการพบแพทย์นะคะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูแล้วก็มีการตรวจประเมินร่างกายรวมถึงร่วมกันวางแผนโปรแกรมที่เราจะออกกำลังนะคะให้ตรงกับเป้าหมายของผู้ป่วยให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตนะคะประจำวันได้อย่างเต็มที่แล้วก็สามารถกลับไปทำงานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ผู้ป่วยหลายท่านนะคะที่มีปัญหาเรื่องอาจจะมีเสมหะหรือว่าหายใจไม่อิ่มหายใจแล้วเหนื่อยง่ายนะคะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับปอดอาจจะมีผังผืดหรือว่ามีปัญหาในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนตรงนี้เราก็จะมีโปรแกรมทำกายภาพเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพปอดนะคะเราก็จะมีเครื่องที่จะช่วยขยายปอดนะคะก็คือไตโลจีเพื่อให้ปอดทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนในด้านอื่นๆอย่างเช่นผู้ป่วยหลายคนนะคะอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาในการแบบลุกจากเตียงหรือว่าในการเดินไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันกลับไปได้เหมือนเดิมนะคะตรงนี้เราก็จะยินดีดูแลเพื่อให้กล้ามเนื้อระบบกระดูกระบบข้อเขาแข็งแรงดีขึ้น นะคะรวมถึงกลุ่มผู้ป่วยที่อาจจะมีปัญหาเรื่องตึงหรือว่าปวดจากการนอนนานนะคะในกลุ่มที่ผู้ป่วยเป็นน้อยหรือปานกลางเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปวดได้ซึ่งเราก็จะมีเครื่องมือต่างๆอุปกรณ์ทางกายภาพที่จะช่วยดูแลแล้วก็ร่วมทำให้ผู้ป่วยเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ลดปวดไปด้วยกันค่ะบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโควิดนะคะแต่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาทางด้านระบบต่างๆอย่างเช่นระบบหายใจระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาทและระบบสมองนะคะ ก็สามารถเข้าโปรแกรมนี้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็จะมีทีมทั้งแพทย์แล้วก็ทีมกายภาพ ช่วยวางแผนช่วยรักษาแล้วก็ประเมินเป็นระยะเพื่อให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ ก็เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในการวางแผนในด้านการฟื้นฟูนะคะ รวมถึงด้านการปลอดภัยของผู้ป่วยด้วย เราก็แนะนำว่าควรจะมีการตรวจประเมินอย่างเช่นเช็ดเอ็กซเรย์หรือเอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็ ผลเลือดต่างๆ เพื่ออันนี้เอามา วางแผนในการออกกำลังของผู้ป่วย เพื่อให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ก็ประโยชน์ที่ผู้ป่วยจะได้หลังจากที่เข้าโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพหลังหายจากโควิดนะคะ อันดับแรกเลยก็คือผู้ป่วยก็จะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้น รวมถึงการกลับไปเล่นกีฬาหรือว่าทำกิจกรรมที่ชอบ แล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างดีมากขึ้นนะคะ โดยทั้งทีมแพทย์แล้วก็ทีมนักกายภาพต่างๆ ก็จะร่วมกันวางแผนอย่างเฉพาะเจาะจงกับบุคคล เพื่อที่ให้ตรงกับเป้าหมายของผู้ป่วยนะคะ ในการฟื้นฟูให้ได้มากที่สุดค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร 1719 หรือแอดไลน์นะคะ @bangkokhospital ได้เลยนะคะ